ได้เพียงไหน อ้าว เห็ดยังอะนะ
ไม่ต้อง
แค่ตอก ได้จังมากถั่วแฮนะ บ่ ได้จังมากถั่วแฮนะ ในมือนะในมือนะ ในมือนะ ในด้วยเดียวนะ อาโก
ย่านบลตกมาย่านแล่น
ย่าน ย่านแกตอก ตัวให้เป็นปุ่มอยู่ก็ได้หน่วยเดียว
นึกว่าเขาคอของเกิดขี้
สบายดีดู
กระต๊อกไป
สบายดีก่อนสิพาไปเบิ่ง
สบายพี่น้องนี่บ่าวเนี่ยเขาขายเนาะนี่ คือลุงป้าเด้อนี่ เมื่อคืนเท่านี้
โอ้ยว่านั่นบ่
นี่กระต๊อกนี่
ว่านั่นบ่พนมมือว่าดู ว่าดีๆพอแล้ว
พอละ กระต๊อกไปมันนี่
โอ้ย
ได้แล้ว
อ้าวไปย่างไปเบิ่งทั้งเหรอ
เบิ่งทางนี้มันเฮาไป มันพาเขาได้ตกเฮาไปนำมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC พังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กินถั่วฮะ
กินถั่วแฮ
แก่ละ
นี่ก็ขึ้นมาพี่ดูนี่นะว่า
กกถั่วแฮ กกถั่วแฮอยู่เฮือนแม่เฒ่าสี
คุณเอามาแห่ดู
เจ้าขึ้นเอาโลดนี่ เต็มกกแต่ว่าบหวานคืออยู่เฮือนเฮาพ่อพี่น้อง อันนี้หมากเขียวเนาะ หมากเขียวอยากผัดผาด
นี่ นี่ นี่
เอาผาดได้เลยไม่ได้หวานคืออยู่เฮือนนะ
ดู
อยู่เฮือนสลิงมันหวานนะพ่อพี่น้อง ทั้งหมากแก่หมากอ่อนหวานหมดเนาะ อันนี้ผาด อันนี้ผัดผาด
อันนี้
เป็นแมงล่ะ
เป็นแมงหมด
เสิร์นหักให้สลิง ไปได้ลิงสิไปลกหญ้าได้ป่ะนี่ จะเอาถ่าผู้เดียวเจ้าเด้อ เจ้าอย่าเอาลายได้ กินบ่เบิด มันพาด มันบ่แซ่บคืออยู่เฮือนเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนเฮาเป็นหมากถั่วแฮซีอิดเนาะ เป็นหมากถั่วแฮซีอิดแล้วมันหวาน คือสาวหลิงให้เบิ่งหั้นแหละเนาะ เป็นในก็เป็นลายอ่อมอ้อย อยู่ลายแดงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หวานเนาะ อันนี้ผลพาด มื้อนี้เขาจะเอาหญ้า สิเฮ็ดหยังอะน่ะ พอแล้ว หลายๆ น่ะ ไปพ่อแม่พี่น้อง ไปลกหญ้าซอยสาวหลิงแน่เนาะ มันเหลื่อมแสงแดดเนาะ ไปลกหญ้าซอยสาวหลิง จักสิได้เต็มสอบหรือบ่เนาะ แล้วเฮาสิเมือให้ควายเฮาอยู่เฮือน ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็สิลกบ่อนหั้นลกบ่อนนี่เนาะ เพราะว่านี่มันเป็นหญ้าแก่เนาะ อยู่เทิงมันเป็นหญ้าอ่อน บางทีก็สิลกในนี่แน่ แล้วก็ไปลกในนั่นแน่เนาะ ก็ได้จับ ลกนะแม่ ลกใส่กันนะแม่ อาเชิญ ลกนะแม่ ยอมเอาให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือเกี่ยว อ้าว
เดินน่ะ
ฮะ
เดิน ขอบอก
ชีเด้อ
นี่เรียกว่าเดิน
อ่ะ ตีลังกาดู ตีลังกาดู ตีไปพี้ดิ ตีไปพี้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้า เอาลุกมาดิ ลุก ลุก ลุก
ลุกละ
ลุก เอาแบบนี้เลยนี่
นี่อยากกินหมากแดง
ไปกิน
อยากกินหมากแดง
ก็เริ่มหมากแดง อยากเอาควายมากะขี้คร้านเอามาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันข้ามทางเนาะ มันข้ามทางยากหลาย แต่ว่าทางเบิ่งยามแล้งแห้งๆ เนาะ จังสิเอามาพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถือเกี่ยวมาเนาะ เพราะว่าทำอิดว่าสิลกอยู่เทิงหญ้าอ่อนมันสบาย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห
นี่ ไม่แข็ง
นี่ยัง
เออ
แดดนะ
ตลกตลกตลก
ไปห่มปะ
บ่
อ่ะ มานำพัดบ่พังความ พัดแดดนี่ แดดเนาะพ่อพี่น้อง ขนาดยังเศร้าๆได้นี่ได้
ดักลกลกคนนี้
อ่ะไปลกเอาเองนะผูเต็มอยู่ นี่ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋ายัดใส่นี่
ลกมัน
กูเล็บไปตะจิกลีเนาะ หญ้าก็ ยอมเอาให้พี่น้อง เบิดในมือนี่เนาะเอายัดใส่ยัดใส่
มันเห็ดบ่เป็นมือมันน้อย
<laughs> มือมันน้อย ยัดใส่ทีละน้อยแล้วเฮ้ย แล้วจะยัดใส่หลาย โอ้ยลกให้แล้วยัดใส่กระเป๋าก็บ่เป็นอีก เมื่อจะหน่อยอันเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินมะกะทันนี่เนาะมื้อนี้ อยากบ่เซินกะทัน อยากละยัดใส่ให้มันเป็นมาได้สิพึ่งให้น่ะ เออ พึ่งกระเป๋าบ่เป็นโอ้ย นี่นี่จับเบื้องหนึง จับอยู่ถึง เออ เออ อยากกินชมเนาะ ว่านี่สะดอนชวนอยู่กับบ่ได้ไปเนาะเพราะว่าเฮาก็คาเวียกพี่น้อง ซักเครื่อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ซักเครื่อง จะพากันไปกินมื้อนี้ กระทานเออ สิกไปเลยเก็บให้หมด
เออน่ะ
ฮะ
เออหัน
นกห้องนกห้องกระทามย่านใช่บ่ นกจิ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 ก
ไปตอกห้องวิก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 
เออ ดอกอันนั้น ดอกผักบง ดอกผักบง อันนี้ก็ป่าผักบงเนาะ โอ้ไอ้นิกไอ้นนท์มาเลย
เฮ้ย
ลิ้นน้ำข้าวบ่ ลิ้นมานิกไอ้นนท์ไป เก็บหญ้าให้ชอบให้ก็ไม่เก็บ อาเซนนี่ บอกว่าหญ้าอีก แก่แล้วเนาะหญ้านี่ มาก็ได้จำนี่ แดดจะหน่อยเข่าเด้อ แดดจะหน่อยเข่าห่มเด้อ ลกเอาอีกสิหน่อยเพื่อนพี่น้องเขาก็จะไปลกเอาหญ้าอ่อนเนาะ อันนี้เป็นป่าผักบุ้งจ้า เขาห่มไหม เขาห่มเขาห่ม ลกเอาไว้ไว้แล้วเขาห่ม อยากได้ลายบ่สิลกซอยอยากได้ลายบ่ เขาห่มมานี่ ขึ้นมาลกเอาทางเทิงแล้วพี่น้อง มันก็บ่แม่นหญ้าอ่อนดอกเนาะแต่ว่ามันเป็นหญ้าที่แบบว่าลกง่ายเนาะ เอา มีห่มไหม เราจะมาหาลกเอาหญ้าอ่อนๆเลยสิเพราะว่า มันบ่แพ้แห้งมือเขาเนาะ ส่วนหญ้าแข็งเขาก็เจ็บมือเพื่อนพี่น้อง
หักเรื่องอื่นไม่น่า ได้ยินลักว่าคน น้ำคอยก็
ตำได้ ยายา นี่นะ ยับออกก่อน ยับออกมาไกลๆแล้วเว้ามันสิลบนะ
จะไปนั่งเกินบ้าเด้อเขาไปนั่ง
เชิญมาลกหญ้าให้ควายเด้อ
เธอมาลุกหน้าขวายเด้อ
มาลกควายฉันแน่
ลูกขวายคนแน่
นี่งับออกมาไกลๆเลยให้มันเห็นหน้าคักๆนะพลอยมา เออฮะโอ้ยขี้ลายรีลูกขึ้นในหัวนะ ลูกผมลูก ลูกผมขึ้นทางหน้านั่น ลูกขึ้นทางหน้านะบ่แม่นทางหน้า
ฮัลโหล
นกนะแม่ มันที่มานั่งเบิ่งอยู่
นี่ค่ะ
นั่งเบิ่งมันเต็มไว้ป่ะ
Where should we go?
ลกหญ้าแล้วสิไปไสมื้อนี้น่ะลกหญ้าแล้วนะฮะ ลกหญ้าแล้วสิไปไส
ไปลิ้น
ลิ้นสิเหรอ
ลิ้นกัน เจ๊เหินเหินเหิน
ลกลกใส่กันใส่กันแล้วไว้
ลกหญ้า ลกหญ้าลิ้น
ลกหญ้าลิ้น นี่ลกซอยค่อย ฮะ ลกซอยค่อยนะไหม โอ้ย เข้าไปยังนะเข้าไปยังนะ ออกมาออกมา
เขาออกมาเขาออกมาขี้ออกมาขึ้นละ ขึ้นแล้วเราขึ้นเองเป็นละ นี่ขอไปขี้ขอให้เขาไปเล่น เขาขี้ตัวเจ้า
เอาไปเล่นยัง ควายตัวนี้เลือกกินเลือกกินพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยแขนเสือนี่กันเนาะไปเบิดเลย
โอ้ยเธอไปเบิดละ
แขนเสือก็ไปเบิดเลย
เธอก็ไปเบิดละ นี่ หน้ากระบวนพี่มันเต้นสด มันเต้นล้า หูเหมือน
ข่าวเป็นยังนะ
มันเข้าไปที่เนี่ย นี่ เนี่ยมอง
ไปเอากระเป๋ามา ไปเอากระเป๋ามา
คอยคิดเด็ดก้นเขาหด เบิ้ลเบิ้ล
จะเข้าไปเห็นยังล่ะ ไปเอากระเป๋ามาผม เออแกมา มันไม่ได้นักนะ หญ้าน้อยๆหนึ่ง
งูเหมือนมันชุดที่
โอ้ย หญ้าเป็นเครือพ่อแม่พี่น้อง
เกิดนะพี่น้อง เออ
เอานี่นั่งลงนี่ นั่งลงเอาหญ้าใส่ กระเป๋านี่
ไปให้ก็เกือบเรียบ ดิดิดิ อ้า
เป็นระบบ หาก็ได้ช้ำนี่เพื่อนพี่น้อง
เขาเลยนะคะ
อดทน <laughs> อดทน
อาจารย์ อาจารย์
บอกเลย เดี๋ยวได้เต็มเปาสลิงจะให้เบิ่งให้พี่น้องเลย ให้พี่น้องปักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวสลิงจะหาลูกเอานี่แหละให้มันแล้ว แล้วก็เมื่อให้พี่น้องเลยฮะ
นอน
นอนอันนี้ทางตาได้ไหม
นอน หนู
ได้เต็มเป่าแล้วพ่อพี่น้องเต็มเป่าก็เต็มบ่คักปานใดนี่เนาะ เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ กูแหละ จะหน่อยสิพาพ่อพี่น้องไปกินหมักกะทันเนาะ อาเซินอยากบ่กะทัน อยาก อ่ะดีๆดีๆดีๆ <laughs> ได้หญ้าแล้วสิเอาหญ้ามือให้ควายกินแล้วพอดีมันกินแล้วแล้วเขาสิเอาควายเข้าห่มเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮ็ดหยังกันน่ะ แขวขาวบ่ <laughs> พอกันคลิปไหมโอ้ยยังไม่จบคลิป เดี๋ยวจะกินส้มก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเห็ดขี้ลายเลยเด้ <laughs> ไปกินส้มมากระทันพ่อแม่พี่น้อง หลายเติบเลยพี่น้อง
เจ้ากูจะค่อย
ถ่ายเอาเจ้า เจ้าเห็ดยังอ่ะนะ อมหญ้าก็เป็น อย่าลื่นนะอย่าลื่น <laughs> หญ้าเขาคอ ฮะ
เนี่ยเหรอ
หญ้าเขาคอ
ยาเพิงกัน
หญ้าเผิง
มันปนกันปนมันเป็นระเบิด
กิน กิน กิน
นี่ก็ไป
โอ้ หลายเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เบิ่ง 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 สิให้เพิ่นเบิ่งนี่ นี่ โอ้ย หักมาใหม่ก่อน นี่เนาะ โอ้ย ไม่หัก อ่ะ กินบักเถิกกิน
กินบักเถิก
แต่ว่าเขี้ยวมันยังมามัด เขี้ยวใหญ่โพด ย่าเพิ่นแหละ เพิ่นเคี่ยวเองเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เคี่ยวเป็นกำเขาเลยเนาะ
นี่ท้องมัน ท้องมันแน่
อ่ะ สุข่อยอย่าเมือก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ กินเบิดดีแล้วก็เอาเข้าห่ม เอากินน้ำแล้วก็แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาเอาหมากกะทันพ่อแม่พี่น้อง เซินก็อาบน้ำอาบในแล้วเลย โอ้ย ยังแต่สาวหลิงยังบ่ได้อาบเนาะ โป ตัวก็อยากบ่โป หล่นกองอยู่
มันดกเนาะ
มันจะเบิดแล้วอันนี้
เออ เออ ถามมือเขาก่อน
เห็นอยู่บ่เซิน
600,000 600,000 กับ 65,000
กระดอนแห้งบักแลน
บักแลน ได้ครึ่งกุแล้วให้พี่น้องเมือก่อน มากินอยู่เพื่อน ทัน มา มาให้พี่น้อง ควายก็อิ่มแล้วเนาะ พากันมากินส้มมัน ยังไทยเพื่อน ติ๊ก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  มีงอนตัก บ่มี
นอน
ออกแล้ว ออกแล้ว
น้ำบี้
โอ้ย ทำงี้ดิมันติงนะ
ดีปุ๊กกับไหม
ตำกินก็แซ่บ ไม่เท่าคนตำกินเนอกผู้เดียวคน
มันดักกันกินเดียว นึง ถ้าตายอย่าไปซับแดง
ชอบข่อยดำค่ะกระท่า มาดิบมันบ่แมงเนาะหมักคือหมากอะไรแมง
นึง แล้วก็กินตะกะมันไม่นอนจะกินหัวหน่วย
มาดิบมันบ่มี
น้ำฟุกกันนี่
น้ำลายแตก
น้ำลายแตก
ของเจ้าบ่เนี่ย
มันก็มาตุนคุณ กินตะกะมันคุณ
ใจยังมันมีนอนมันก็เบิ่งเฮา บ่มี
พัน
เออจะหน่อยไป เอิ้นอยู่เนาะเชิญ มันอยู่คนละภาคหัวกับซาดอนนะซาดอนเอิ้น อ่ะ กินอีกหมากหนึ่ง แค่นั้นแหละ เพิ่นกันแค่อย่างนี้บ่ เพิ่นก็แค่บ่
ไปน้ำ
ค่อย
เดี๋ยวค่ะ
กล้องเขาติงอะนะ เจ้าขึ้นมาน้ำอารมณ์
ลงขึ้น
ใส่เกิบมา ใส่เกิบไหม
จะไปแล้ว
เราจะไปพุ่นละ
ที่ร้านเอิญมาพี่ควักควักควักเข้ามาหาหาค่อย ยังกินมานี่ยังเลย บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะ สบายดีดุ สบายดีก่อนนี่ขึ้น
เฮ้ยพี่น้องมากินมักกะทันเด้อ
โอ้ย